รถตามใจช่างครับ
นี่เดี๋ยวถึงจะตามไปช่างจะถามก่อนหันหน้ามาเลยครับ วันนี้มาไกลจากบ้านอะไรครับ
ลาดครับบ้านลาด
ฮะ
วัยรุ่นบ้านลาด
ราชไหน
ลาดนิยม
อ๋อบ้านราชนิยมนึกว่าบ้านอะไรเนาะ
รู้ลาดสน
ราษฎร
<laughs> เอามาเพื่ออะไรครับ
มาทำวาวครับไม่รู้ถามช่างเลย
ฮะ
หลังวาวฝาวาว
อ๋อและลองถามช่างดูก่อนเนาะ ว่าให้ทำอะไร
รถตามใจช่าง
ช่างก็กำลังถอดยางขมักเขม้น ใช่ครับแล้วเขาทำอะไรครับ
คือบอกว่า ให้งบ 2,000 ทำอะไรก็ทำตรงนี้
จริงไหมครับมี 2,000 จริงไหม
จริงจริง
เราทำนิดหน่อยแต่คิดเอาเลย
ก็เลยรื้อเล่นๆ
แล้วเอาค่าแรง 2,000 ใช่ไหม
ค่ารื้อ
สรุปแล้วทำอะไรครับ
ทำใส่สปริงวาล์วทำหลังวาล์ว
จะใส่สปริงต้องทำหลังใช่ไหมกลัวมันนั่งใช่ไหม
ใช่ทำหลังวาล์ว
กดหลังวาล์วพร้อมกับกัดหลังวาล์วใช่ไหม
กัดหลังวาล์วกับกดหลอด
กดหลอดอ๋อ โอเคแล้วเขาใส่ลูกอะไรมาเนี่ย
50
อ๋อลูก50 มิล เฮ้ยเจ้าของบอกว่ามีงบ 2,000 ถ้าไม่หมดไม่ยอม ทำไงดี
ไม่หมดแม่ไม่ให้กลับบ้าน
<laughs>
อ่ะอันนี้ยกไป
อยากไป ลุยคนเขาไป
ไป แล้วทำเป็นขโมยไป
เฮงสุพรรณ
นี่อ่านคนหนึ่งอ่ะกับโต้
สำหรับลูก
โต้อยู่
50 มิล
ไอ้แถลง
เขาไปบอก มันใช้เขาเดินไปเขาไปทาง
อาจจะ
ใส่สปริงวาล์วแต่งนะครับ
มันพามันเดินออกแบบนี้
โบเป็นยังหรอ
มันบอกคอย
กัดหลังวาล์วพร้อมกับ
เดินแห่ง
กด อะไรหรอ
กดหลอด
ไอ้ตัวนั้นซื้อขายทอ2 โลแบบ600ซื้อมา1,300เป็นยายาดู
กดหลอดครับแล้วกัดหลัง
ไปโทษ
นะ
เท่าไหร่
2 โล
ไม่ให้สปริงนั่งนะครับ
โตไปเราไม่ให้มีพอ
เพราะว่าเจ้าของขับไม่เร็วไม่รู้จักผ่อน
เอาเพิ่ม
จัดเต็มตลอดเวลา
เปิดคือเปลี่ยนพอเดิม
เลยจัดแค่50 มิลครับ
ที่ว่า
โอ้โห
จะแบบ
ถ้าเกิน50 มิลนะครับกลัวไส้จะทะลักก่อน
ไม่เดือดต่อกัน พอคู่ทอง
ทั้งคนทั้งรถ
เจ้าของแรงครับ โอเค
ไม่ต้องนะ
ไม่ต้อง
ถ้าอยากแบบเพิ่มก็เอาได้อยู่นิดหน่อย
มันระเบิด
แมว
แล้วก็สำเร็จนะครับ
มาเพิ่มน้ำมันอ่ะเป็น
เจ้าของก็ดีใจอย่างมากไปอยู่ทางโน้นทางโน้น
เปลี่ยน น้ำมัน
ช่วยดูว่ามีอะไรบ้าง <laughs> โอ้เจ้าของยิ้มจะได้กลับบ้าน
มาตั้งแต่เช้าอ่ะ
จะได้ไปบกส
ไปทำไม
เพื่ออะไรเนาะบกส
ของไอ้กล้องแย่ง
<laughs> นี่
โอ้
เสร็จยังเหรอ
เป็นร้านส้มตำไปร้าน
ลืมใส่สปริงวาล์ว
ฮะ
ลืมใส่สปริงวาล์ว
เสร็จเลยนะ เอา งอยเลย <laughs> เอ้ย ถอดไป
เสียใจ
ฮะ
เสียใจ
ไอ้เจ้าของไอ้สปริงวาล์วนี่คือยังไงนะเมื่อกี้ของไม่ใช่ของเก่า
ไม่รู้ ช่างเขาไม่ใส่ให้
เอ๊ะลืมใส่จริงหรือเปล่าเนี่ย
ของปลอมของปลอม
อ่ะ แหมเจ้าของหน้าซีดเลย จะได้กลับบ้านแล้วไม่ได้กลับ ทำหน้าเวอเลยนะเมื่อกี้
งั้นคลิปนี้ไม่ดังจะได้คนไม่รู้ว่ามันทำรถ
โอ้125เซเว่นทำไมอย่างนั้นล่ะเสียงอ่ะ โอ้เซเว่นขู่เราเลยเว้ยเฮ้ยเรายังไม่ทำเสร็จเลยเซเว่นสตาร์ทขู่โอ้เซเว่นนี่
คู่แต่กันไม่พูดอะไรกัน
โอ้เล่นมาขู่กัน
เราไม่อยากออโต้ไง
เซเว่นกระเทินมาแล้วเร่งโชว์หน่อยสิว่าเป็นยังไง ทึมทึมเดี๋ยวมา นี่ขู่กันนี่ขู่110กันนี่ก่อน
เข้ากันได้ไปกลัว
อยู่ที่ไหนไม่รู้จักเซเว่น ส่งด่วนนะครับ แม่
จับนี้จับนี้